สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับช่างเจเนาะครับ จะมาสอนวิธีตั้งวาล์วเครื่องรถไถฟอร์ด บ่ว่าสิเป็นเครื่องห้าพันหรือว่าเครื่องหกพันเนาะครับ ตั้งแบบเดียวกันเบิดครับผม อันดับแรกคือ เตรียมประแจเบอร์สิบเอ็ดกับ feeler gauge นะครับ อ่า ไอ ดี เราจะเช็กอยู่สิบหก feeler ไอเสียสิบแปด feeler นะครับ เตรียมแล้วปั๊บ หมุนเครื่องนะครับ หมุนเครื่องตามเข็มนาฬิกาเด้อครับ หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูฟ้าวดูวาล์วสูบสี่ครับผม ไปเรื่อยๆ เราจะตั้งสูบหนึ่งก่อนเนาะครับ ถ้าคนที่เป็นแล้วก็คือตั้งสูบใดก็ได้ ในเมื่อไอ ไอดีของสูบตรงข้ามกดเนาะครับ เห็นบ่ครับ อันดับแรกต้องเบิ่งให้ให้รู้ว่าตัวนี้คือวาล์ว ไอ ไอดี